ตกกระสูบน้ำโขงกันนะครับ ก็ น้ำนี่ค่อนข้างเชี่ยวเลยครับ น้ำระดับน้ำตรงนี้น่าจะลึกพอสมควรเลย น่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าเมตรครับผม เมื่อกี้ผมลองไปครั้งสองครั้งนะครับ มีปลาจับฮะ เดี๋ยวเราลองใหม่ครับ วันนี้เราตกด้วยกระดี่ครับผม ยี่สิบกรัมครับผม กะให้ถึงท้องน้ำเลยครับ เพราะผมกะว่าปลาใหญ่น่าจะอยู่ท้องน้ำครับผม เมื่อกี้มีปลาจับอยู่นะครับ แต่ว่าไม่อยู่ครับผม น้ำค่อนข้างเชี่ยวเลยครับ เดี๋ยวเรา ลองไล่ระดับน้ำเรื่อยๆนะครับ หมายนี้นี่ครั้งที่แล้วผมมาได้ไซส์โลไปตัวหนึ่งนะครับ ตีมุมเดิมเลยครับ ผมว่าน่าจะมีอีกหลายตัวครับผม เพราะวันนั้นที่ผมได้นี่ก็มีอีกตัวหนึ่งตามมานะครับ ตอนแรกจะมาตามปลากายนะครับ แต่ว่า ผมตีอยู่เป็นชั่วโมงแล้วครับ ปลาปลากายตอนนี้ก็หายตัวไปเลยครับ ก็ไม่ไม่ขึ้นน้ำอีกครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ตัวนี้สักประมาณครึ่งโลครับผม เนี่ย กระสูบน้ำโขงนะครับ เรียบร้อยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้หลุดพอดีครับ เอาละครับ สำเร็จครับผม เดี๋ยวขอเก็บปลากันครับ ก็ตัวแรกมาแล้วครับ ติดมิมปากครับนิดเดียวเลยฮะ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็น ไซส์ประมาณนี้แหละครับก็ กัดกึ๊บแล้วก็หลุดไปเลยครับ เรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับ ประมาณครึ่งโลนะครับไซส์นี้ เดี๋ยวผูกไว้ก่อน เกล็ดหลุดเลย เดี๋ยวล่ามไว้ก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะมีอีก โอเคสำเร็จครับวันนี้ภารกิจเรา เดี๋ยว ผมว่าน่าจะมีอีกนะครับ หาแต้มที่สองครับ ได้ตัวแล้วครับ กระสูบ ก็ไม่พอพอได้อยู่ เล็กกว่าตัวที่ได้วันก่อน กัดกึบทีฮะ
เห็นพี่มาตลอดเลย
ผมจะมาเอาปลากายครับ
ได้ไหม
ปลากายมันขึ้นอยู่แต่มันไม่กัด
ผมได้ไปตัวหนึ่งวันนั้นอ่ะมันตี ดำลึกไป
เหรอ
สี่โลครับ
อ่าผมผมได้แต่นี่ผมลงไอ้อะไรนะปลาตาย
ปลาตายไม่กินเนี่ยผม
ลงหน้าดินได้ไปสามตัวแล้ว
ใช่ไหม
ห้าโลกว่า
ใหญ่กว่าผมอีก
นี่เพิ่งนี่เพิ่งได้เลย วันก่อนได้ไซส์โลอยู่ตรงนี้มุมนี้เลย
โอ้ข้างบนนะพี่เยอะ
ใช่ไหม
ตรงวังน่ะมีแต่ไซส์สองไซส์สามไซส์สี่นั่นเลย
อ๋อ
ผมได้ไปสามตัวแล้ว
เหรอ
ใช่ ไซส์สามไซส์สี่กระสูบเนี่ย
เออเอาปืนมาดีผมยังคิดเลยว่าเอาผามาแล้ว เอาบันไดยาวมาตั้งนะยิงได้สบายเลย
ใช่แต่ต้องเป็นสองเส้นผมลองมายิงแล้วเส้นเดียวไม่ถึงมันไกล
เพราะผมเห็น เหรอ มันต้องสองเส้นเนาะ
ผมจะไป
ปลา
ยิงชะโดข้างบนน่ะมีสองตัว
อืมค่อนข้างใหญ่ด้วย
ตัวหนึ่งเริ่มมีสีแล้วแต่ตัวหนึ่งยังขาวอยู่
อืม ยังไม่มีลูกนะ
ใช่ครับ ตัวมีลูกอะมันเข้าไปวังข้างตรงนั้นเขาเอาแหมาหว่านแล้ว
อืม
ผมไปลองวันนั้นกัดไปสองที
อันนี้ผมลองลองเอายี่สิบกรัมมาลงดู
วัดไม่ติด
กายมันถึงท้องเลยแล้วลากตามมา
ใช่ เนี่ยยี่สิบกรัมอ่ะกินดีข้างบนอ่ะของผมหายไปสองตัวแล้วก็ดี
อ่า ใช่
สั่งใหม่อยู่เนี่ยเหลือแต่ปลั๊กเนี่ย
ใช่ใช่ผมก็รออยู่ ขาดไปหลายตัวแล้ว
เนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นนะตัวใหญ่ด้วยน่ะ
ครับ ขึ้นแต่ปลามันตียังไงมันก็ไม่กัดอ่ะเพราะว่าเราตีตรงนั้นกระแสน้ำมันเชี่ยวครับ
ครับ กัดไม่ทันบางที
กระแสน้ำมันเชี่ยว
ได้แต่ตัวเล็กตัวเนี้ยมาเล่นก็มีแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ข้างบน
ครับผม